เผยสเปค Zenfone 7 ใช้ชิป Snapdragon 865 ให้กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล คาดเปิดราคาประมาณ 15,000 บาท เผยสเปค Zenfone 7 ใช้ชิป Snapdragon 865 ให้กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล คาดเปิดราคาประมาณ 15,000 บาท ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับ ที่ Smartphone Zenfone 7 จะเปิดตัวแล้ว ล่าสุดครับก็ได้มีสเปคของ Smartphone Zenfone 7 ถูกเผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลชุดนี้ถูกพบใน Kernel Search ของ ROG Phone 3 โดยทาง r e m e s u ซึ่งระบุว่า Zenfone 7 จะใช้หน้าจอ LCD ของ BOE ที่มีขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด 2340 คูณ 1080 พิกเซล Full HD Plus มีค่า refresh rate 60 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 865 มาใช้ชิปตัว Snapdragon 865 Plus เหมือนที่ลือกันก่อนหน้านี้นะครับ และรองรับหน่วยความจำเสริมแบบ microSD ใช้เซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือจาก Goodix แต่เนื่องจากเป็นหน้าจอ LCD จึงฝังเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอไม่ได้ครับ จึงอาจติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง หรือปุ่มกด power ด้านข้างของตัวเครื่องแทนครับ และยังมีข้อมูลเพิ่มเติมจาก tipster ชาวอินเดียอย่างอ b ิเชค อายาดาฟได้ออกมาเผยว่า Zenfone 7 จะมีกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์ Sony IMX 686 ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้องตัวรองเป็นเลนส์ Ultra Wide ของ Sony IMX 363 ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และกล้องตัวสุดท้ายเป็นเลนส์วัดระยะ TOF คาดว่า Smartphone Zenfone 7 จะให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์บนระบบปฏิบัติการ Android 10 โดยอาจเปิดราคาที่ยุโรปอยู่ที่ 400 ยูโร หรือประมาณ 15,000 บาทครับ ส่วนสเปคทั้งหมดคงต้องรอดูในวันเปิดตัววันที่ 26 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ